ย้อนรำลึกวันประวัติศาสตร์แห่งความปลื้มปิติเมื่อสมเด็จพระพันปีหลวงพร้อมด้วยในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จพระราชดำเนินมายังวัดเขาสุกิมจังหวัดจันทบุรีเพื่อทรงประกอบพิธีเททองหล่อพระประธาน โดยกว่า สี่สิบแปด ปีผ่านไปความทรงจำนั้นยังคงตราตรึงอยู่ในหัวใจของประสบนิกรชาวจันทบุรีไม่รู้ลืม
กว่า สี่สิบแปด ปีผ่านไป แต่วันแห่งความปลื้มปิติในหัวใจพุทธศาสนิกชน ชาวจันทบุรี ยังคงแจ่มชัดในความทรงจำ วันที่ สาม เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ วันประวัติศาสตร์ที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พร้อมด้วยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เสด็จพระราชดำเนินมายังวัดเขาสุกิม จังหวัดจันทบุรี เพื่อทรงประกอบพิธีเททองหล่อพระประธาน พระอัครสาวกทั้งสองและพระอานนท์ ท่ามกลางพสกนิกรนับหมื่น ที่มารอรับเสด็จด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยศรัทธา
คือเราทราบแล้วว่าท่านจะต้องคือทราบจากเจ้าหน้าที่ที่เขามาเตรียมความพร้อมเขาก็จะบอกว่าท่านอยู่ตรงนี้ท่านออกจากตรงนี้ท่านจะไปตรงนั้นท่านจะรับทูลเกล้าถวาย ของจากประชาชนตรงนี้และขึ้นสู่แท่นเพื่อประกอบพิธีเททองตรงนี้เราก็ทราบแล้วว่าสถานที่ตรงนี้ตรงนี้ก็ไปเตรียมความพร้อมของเราเมื่อถึงวันก็ตั้งแต่เช้าละตั้งแต่เช้าก็ไปเตรียมสถานที่คือฝ่าท่านจะเสด็จก็รู้สึกจะเป็นช่วงบ่ายก็นั่งไม่ได้ไปไหนเหมือนกันประชาชนทุกคนทั้งหมด ก็มีความปลื้มปิติยินดีที่จะรับเสด็จพระองค์ท่าน พระองค์ทั้งสามพระองค์ประกอบพิธีบนนี้เสร็จพิธีเกี่ยวกับพิธีสงฆ์พิธีอะไรต่างๆบนอุโบสถนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ท่านก็พระองค์ ได้เสด็จลงไปสู่แท่น ปรำพิธีที่จะประกอบพิธีเททองหล่อพระประธาน เมื่อท่านลงไปก็ได้พบเห็น ประชาชนชาวบ้านที่มาเฝ้ารับเสด็จ บางคนก็ถอดสร้อยโอ้โหเราเห็นแล้วก็ เราไม่มีเราไม่มีสร้อยที่จะถวายท่านแต่ก็ปลื้มปิติยินดี ไปเห็นอีกคนหนึ่งก็ถอดกำไล กำไลที่สวมมาคือประชาชนก็ทราบดีว่าประชาชนคนไทยเรามีความจงรักภักดีพระองค์ท่าน เมื่อท่านมาประกอบในการที่เป็นบุญกุศลนี้ใคร มีอะไรติดตัวมาก็อยากจะร่วมกับพระองค์ท่าน เมื่อ ได้เวลาเจ้าพนักงานก็ นำกระบวยกระบวยที่เททอง ก็นำให้พระองค์ท่านพระองค์ก็ ใส่เทเทจากกระบวยนั้นใส่ลงไปเราก็ชะเง้อคออีกรอบหนึ่งอีกเหมือนกันก็ลุกขึ้นลุกลงอยู่นั้นอยากเห็นท่านทำยังไงเสร็จพอเสร็จจากเททองหล่อพระประธาน จากนั้นเสร็จแล้วก็หมดพิธีพระองค์ก็เสด็จขึ้นไปสนทนาธรรม กับหลวงปู่สมชายที่ศาลาไม้หลังบนเขาอีกระยะหนึ่ง
พระเมตตาอันยิ่งใหญ่ของสมเด็จพระพันปีหลวงมิได้เพียงหล่อหลอมพระประธานทองคำ หากแต่ยังหล่อหลอมหัวใจแห่งศรัทธาของพสกนิกรไทยทั้งแผ่นดิน ให้ระลึกถึงพระองค์ในฐานะ อัครศาสนุปถัมภก ผู้ทรงอุทิศพระวรกาย พระราชทรัพย์ และพระราชหฤทัย เพื่อความมั่นคงแห่งพระพุทธศาสนา
ของคนไทยทุกๆคนนะไม่ว่าเฉพาะพระสงฆ์ที่ คณะสงฆ์ จะเป็นที่ไหนก็แล้วแต่แล้วก็เพราะว่าท่านพระองค์ท่านก็ได้เป็นผู้ที่อุปถัมภ์พระพุทธศาสนาและมีความสนใจในเรื่องการปฏิบัติธรรมเป็นอย่างมากทั้งสองพระองค์
แม้กาลเวลาจะผ่านไปเนิ่นนาน แต่สำหรับหัวใจของพสกนิกรไทย ความทรงจำเมื่อครั้งได้เข้าเฝ้ารับเสด็จ สมเด็จพระพันปีหลวง ยังคงอบอวลไปด้วยความปลาบปลื้มไม่เสื่อมคลาย เพราะทุกครั้งที่พระองค์เสด็จ คือช่วงเวลาแห่งความสุข คือแรงบันดาลใจให้คนไทย มุ่งมั่นทำความดีตอบแทนแผ่นดิน
รู้ว่าพระองค์ท่านจะเสด็จก็มีความรู้สึกพูดแล้วก็ยังน้ำตาจะไหลเพราะว่า เราเป็นเด็กเรารู้สึกมีความดีใจมากๆมีโอกาสแล้วก็เห็น พระองค์ท่านพระราชินีสง่างาม และจำได้ว่าแต่งชุดสีชมพู เราในฐานะเป็นข้าราชการนะคะก็ได้ เรียกถวายอะไรเนาะใช่ค่ะพระองค์เป็นแม่ของแผ่นดินเนาะ ทรง ปฏิบัติพระราชกรณียกิจ แทนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทุกทุกอย่าง นะคะทรงเป็น เคียงบ่าเคียงไหล่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าค่ะทรงเป็นผู้หญิงที่แกร่ง ซึ่งในโลกนี้หาเปรียบยาก ที่เป็นพระที่เป็น เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเป็นพระราชินี
สวยสง่างามมากค่ะปลื้มใจเราเป็นคนชาวบ้านและเป็นไม่ใช่ว่าเป็นคนรับราชการเลยใช่ไหมคะได้เข้าเฝ้าได้เห็นอย่างใกล้ชิด ดีใจมากค่ะดีใจมากสมัยนั้นเขาให้เอาถวายเงินได้สมัยนั้นยี่สิบบาทก็เยอะนะคะสมัยทางยี่สิบบาทบางคนรวยเนี่ยก็ร้อยบาทส่งกับมือเลยค่ะส่งพระหัตถ์ท่านเลยค่ะท่านรับ ท่านรับดีมากท่านแบบว่า เมตตาประชาชน ว่าทุกคนอยากเห็นท่านตั้งใจไว้ทุกหนึ่งปี แล้วเราก็ทำบุญหามาทำบุญให้ท่านไปสวดมนต์ให้ท่าน
ปลื้มใจมากๆเลยค่ะดีใจ เป็นแบบว่ารู้สึกว่าเราเป็นคนบ้านนอกนี่รู้สึกมันประทับใจอะค่ะท่านมานี่เป็นเกียรติของคนเมืองจันทร์มันประทับใจไปรู้สึกกิริยามารยาทอะไรของท่านนี่รู้สึกมันมันปลื้มใจอะนะ เราก็ดีใจแล้วเราก็จะเป็นคนดีของ ชาตินะนะทำอะไรเราก็ทำแต่ที่ดีๆ ค่ะ
ท่านหน้าท่านเมตตา ท่านคุยท่านพูดด้วยเราก็นั่งยิ้มน้ำตาก็จะไหลปลื้มปีติท่านก็เรียกว่าผู้มีอาวุโสเข้ามานั่งนี่เล่าเป็นขนลุก ผู้อาวุโสบอกเข้ามานั่งใกล้ๆแม่นั่งใกล้ๆองค์ท่านเลย ขอให้ทุกคนคนไทยประชาชนชาวไทย ให้รักกัน ขอคำนี้ให้พี่น้องทุกคนประชาชนชาวไทยให้รักกัน เพื่อบูชาน้อมถวาย พระในหลวงพระท่านเป็นพ่อแม่ของแผ่นดินค่ะ
ภาพแห่งวันนั้นคือภาพแห่งความจงรักภักดีของราษฎรไทยที่ได้ร่วมถวายทองคำจากใจเพื่อหล่อพระประธานคู่แผ่นดิน และเป็นหนึ่งเดียวในจังหวัดจันทบุรีที่พระมหากษัตริย์และสมเด็จพระพันปีหลวงเสด็จมาทรงเททองด้วยพระหัตถ์ พระประธานภายในอุโบสถวัดเขาสุกิมจังหวัดจันทบุรี มิได้เป็นเพียงองค์พระคู่ศรัทธาหากแต่เป็นสัญลักษณ์แห่งพระเมตตาที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเคยเสด็จมาทรงหล่อด้วยพระหัตถ์ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่พุทธศาสนิกชนทั้งแผ่นดิน นับแต่นั้นมาองค์พระประธานจึงเปรียบเสมือนรอยพระบาทแห่งความศรัทธาที่ประดิษฐานอยู่กลางใจชาวจันทบุรีเป็นเครื่องเตือนใจให้ประชาชนทุกคนยึดมั่นในความดีสืบสานพระราชศรัทธาแห่งองค์พระพันปีหลวงสืบต่อความรักความสามัคคีและการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ให้คงอยู่คู่ผืนแผ่นดินไทยตราบนานเท่านาน